คุณทรมานจากตะคริวปวดข้ออักเสบผื่นแดงที่ขา และนี่เป็นอุปสรรคต่อวันของคุณหรือไม่ ฉันจะพูดคุยในวิดีโอของผลิตภัณฑ์ที่กำลังจะยุติปัญหาที่ไม่อาจรับได้เหล่านี้ และใช้ได้ผลจริงๆ สวัสดีครับผมชื่อกำมันผมเป็นแพทย์ และผมกำลังบันทึกวิดีโอนี้เพื่อบอกทุกอย่างที่คุณต้องการทราบเกี่ยวกับ b-joint ก่อนที่เราจะเริ่มต้นผมอยากให้คำเตือนที่สำคัญมากกับคุณ ความต้องการผลิตภัณฑ์นี้ที่สูงทำให้เกิดภาพลักษณ์ของเฟกซ์จำนวนมาก แต่ b-joint ดั้งเดิมมีจำหน่ายบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเท่านั้น เพื่อช่วยคุณผมจะใส่ลิงก์ไปยังเว็บไซต์อย่างเป็นทางการในคำอธิบายของวิดีโอนี้ โดยวิธีนี้คุณจะมั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับผลิตภัณฑ์ต้นฉบับ ข้อ B คือการบำบัดอาการปวดกล้ามเนื้อ และข้อต่อทุกคนสามารถใช้ได้กับโรคข้ออักเสบ โรคเกาต์ โรคข้อเสื่อม และอื่นๆ เกี่ยวกับกล้ามเนื้อและกระดูก ยานี้เป็นยาธรรมชาติ และมีคุณภาพดีและไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงใดๆ ควรใช้ข้อ B เป็นการปฏิบัติเพื่อบรรลุการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในสัปดาห์แรกความเจ็บปวดข้อต่อจะหายไปและการเคลื่อนไหวของแขนขาจะเพิ่มขึ้น หากคุณใช้งานตามที่แนะนำจะรับประกันผลลัพธ์ที่เป็นบวก คนส่วนใหญ่จะมีอาการผิดปกติเกี่ยวกับกล้ามเนื้อและกระดูก บางครั้งความผิดปกติเหล่านี้อาจส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหว ในแต่ละวันมากที่สุด เป็นการจำกัดบุคคลให้ทำกิจกรรมประจำวันตามปกติทำให้รู้สึกอึดอัดมาก หากเป็นกรณีของคุณข้อต่อ B คือทางออกสำหรับคุณ เมื่อใช้ข้อ B ความเจ็บปวดข้อต่อและความเมื่อยล้าจะหายไปสุขภาพที่ดีกลับมาอย่างรวดเร็ว และในไม่ช้าคุณก็สังเกตเห็นการปรับปรุงความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ b-joint ได้รับการพิจารณาอย่างดีจากแพทย์ทั่วโลก ซึ่งยืนยันอีกครั้งว่ามีคุณภาพ และประสิทธิภาพสูงยานี้เป็นโรคหลายโรคของระบบกล้ามเนื้อและกระดูกและป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาร่วมกันในอนาคต ลูกค้าพึงพอใจกับข้อต่อ B และลูกค้าหลายรายใช้บริการนี้มาเป็นเวลานาน แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ที่มีอาการเจ็บปวด หรือบวมของข้อต่อ b-joint ช่วยส่งเสริมการฟื้นตัวของข้อต่อและเนื้อเยื่อต่างๆ และยังแนะนำให้ทำการรักษาโรคข้ออักเสบโรคข้อเสื่อม และโรคโคกที่เกิดขึ้นที่พักแห่งนี้ดีเยี่ยม ดังนั้นจึงเป็นทางเลือกที่ดีเยี่ยมสำหรับผู้ที่ไม่ชอบทานยาเพียงทาเลเยอร์บางๆ ที่บริเวณที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ข้อ B ร่วมกันได้รับส่วนลดที่ดีเยี่ยมในวันนี้ แต่รีบหน่อย ผู้คนจำนวนมากทั่วโลกกำลังสำรวจผลกระทบที่น่ามหัศจรรย์ของละอองน้ำ b-joint และได้รับการสั่งซื้อมากถึง หก หน่วยหรือมากกว่าในครั้งเดียว เพื่อรักษาคุณภาพของผลิตภัณฑ์จะมีการผลิตเพียง หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นต่อปีเท่านั้น ซึ่งหมายความว่าความต้องการสามารถก้าวผ่านอุปทานได้อย่างรวดเร็วดังนั้น คุณจะต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อซื้อก่อนที่สินค้าจะหมด โปรดจำไว้ว่าผลิตภัณฑ์นี้จำหน่ายบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเท่านั้น และลิงก์ไปยังเว็บไซต์อย่างเป็นทางการอยู่ในคำอธิบายของวิดีโอนี้ ถ้าวิชอบวิดีโอก็ให้สิ่งที่เหมือนกัน แชร์ จงมีความเป็นอยู่ดี